โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKON ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลิปแรก3คู่ไล่เรียงตามเวลาเหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลา 20:30 นกันก่อนนะครับบุนเดสลีกาเยอรมนีครับเป็นนัดรองสุดท้ายนะครับไฟร์บวกอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับทีมแชมป์บาเยิร์นมิวนิกไฟร์บวกเนี่ยมีอยู่ 44 แต้มเกมล่าสุดบุกถล่มโคโลนมา 4-1 นะครับตัวหลักมีคริสเตียนกินเทอร์ครับพวกโรลันซาไลลูคัสโฮเลอร์ข้างหน้าเป็นเออร์เมดินเดมิโรวิชยืนหน้าเป้าเหมือนเดิมฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกทีมแชมป์มี 74 แต้มครับแต่ว่าเกมล่าสุดขนาดเป็นแชมป์แล้วนะครับยังเปิดบ้านถล่มกลักบักไป 6-0 นะครับคืนวันนี้เลออนกอเลสกายังเจ็บลงไม่ได้เช่นเดียวกับดักลาสลุยที่เจ็บยาวก่อนหน้านั้นนะครับตัวหลักที่เหลือโจชัวกิมมิชแนวรุกโทมัสมุลเลอร์ซาร์กานาบีคิงส์ลีย์โกมาเลลอยซาเน่เป็นตัวเลือกนะครับหน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวซันโวของทีมเหมือนเดิมเกมแรกที่เจอกันบาเยิร์นเปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้บาเยิร์นบุกมาเหนือกว่าครับคือจะว่าไปบาเยิร์นเนี่ยต้องดูเลยครับว่าจะจัดทัพมาในรูปแบบไหนครับเพราะว่าเป็นแชมป์ไปแล้วคือเล่นในบ้านก็อาจจะเน้นหน่อยนะครับแต่เล่นเยือนเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีการ rotation เหมือนกันส่วนฝั่งไฟรบวกเนี่ยจะว่าไปยังมีลุ้นยูโรปาลีกนะครับตามหลังกลักบักอยู่ 2 แต้มและขนาดเกมแรกไฟรบวกไปเยือนที่อาริอันส์อารีนายังแพ้เบียดกลับมาแค่ประตูเดียวนะครับดังนั้นผมมองว่าตามแฮนดิแคปคืนนี้บาเยิร์นต้องบุกไปยิงถึง2ลูกเยอะเกินไปครับ วัดใจไปที่เจ้าถิ่นอย่างไฟรบวกมีดีในบ้านนะครับผมมองว่ามีมุมยันเสมอหรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกิน1ประตูเชียร์ไฟรบวกครับขยับไปที่เวลา 3 ทุ่มนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมีอยู่ 40 แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไป 3-1 สภาพทีมขาดเพียงแค่โอริโอโรเมอูนะครับที่เหลือกลับมาครบแล้วครับแนวรุกเจมส์วอร์ดพลาวทิโอวัลคอตนาธานเรดมอนข้างหน้าดานนี่อิงกลับมาเกมล่าสุดทำ2ประตูเลยนะครับก็น่าจะยืนคู่กับเชียร์ดำเหมือนเดิมฝั่งของฟูแล่มตกชั้นไปแล้วนะครับมีอยู่ 27 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเบอร์ลี่ไป 0-2 นะครับก็คงจะเล่นส่งท้ายไปเท่านั้นเองนะครับองเดองกิซ่าบ๊อบบี้รีดลูเบนลอฟตัสชีคพวกอเดโมล่าลุกแมนอีบันกาบาเลโลเป็นตัวทีเด็ดนะครับเกมล่าสุดเสมอกัน 0-0 ที่บ้านของฟูแล่มครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เซาท์แฮมป์ตันเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับคือว่าไปเซาท์แฮมป์ตันก็รอดแล้วก็คงจะเล่นไปตามเกมครับฟูแล่มก็เหมือนกันนะครับพวกเขาแพ้ 6 จาก 7 เกมหลังสุดแต่ว่าเกมที่เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะพาเลสนี่ค่อนข้างเข้าตาครับผมมองว่าเชียร์ไปที่เซาท์แฮมป์ตันดีกว่าครับดานี่อิงกำลังกลับมาและยิงได้เลยครับน่าจะเปิดบ้านเบียดชนะทีมฟูแล่มที่ตกชั้นไปแล้วอย่างน้อย1ประตูนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มครับไปที่เกมบิ๊กแมตช์ของเกาโชเซราอิตาลียูเวนตุสอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอินเตอร์มิลานยูเว่มีอยู่ 72 แต้มครับเกมล่าสุดบุกชนะซาซูโอโลมา 3-1 นะครับตัวหลักๆมีอาเดียงราบิโอนเฟเดริโกเคียซ่าเวสตันแมคเคนนี่คู่หน้าก็น่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเล่นกับปาโลดีบาล่านะครับโดยมีโมราต้าเป็นตัวสอดแทรก ฝั่งของอินเตอร์มิลานทีมแชมป์เนี่ยมี 88 แต้มนะครับเกมล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับเปิดบ้านถล่มโรม่า 3-1 นะครับสภาพทีมไม่มีอาตูโรวิลดาวอเลสซานดราโคลาลอฟเท่านั้นครับที่เหลือมาเซโรโบรเซวิชคริสเตียนอีริกเซนอีวานเปริซิตนะครับคู่หน้าลอตโตโรมาติเนสเล่นกับโรเมลูลูกากูเหมือนเดิม ฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 3 นัดเลยนะครับในเกมลีกเนี่ยอินเตอร์เอาชนะ 2-0 ในบ้านนะครับแต่ว่าในโกปาเดเรครับเจอ